มาดูต่อเรื่องของตัว Complex Power เนาะนะครับ เขาบอกว่าเป็น sinusoidal source เนาะแล้วก็มี supply 20 กิโลวัตต์ reactive power นี้เราต้องรู้นะว่าไอเนี้ยโจทย์เขาให้อะไรมานะครับ ตัวเนี้ยนะครับ reactive power นะจริงหน่วยก็พอรู้แล้วมันก็คืออะไรครับ ก็คือ Q นั่นเองเนาะคือ Q นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปที่โหลด Z เท่ากับ 250 มุมลบ 75 โอห์มเนาะยิงเราสามารถเขียนเป็นตัว rectangular form หรือว่า polar form ได้แล้วแต่นะครับ สามารถเขียนได้เลยนะครับ เขาบอกว่าให้คำนวณหา power factor คำนวณหา apparent power คือ S นะครับ แล้วก็ไปยังโหลด แล้วก็ the voltage RMS เนาะที่เป็น RMS นะ ก็จริงๆ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ถ้าเราพอเข้าใจตัว complex power ได้นะครับ ก็คืออันแรกสุดเลยคือว่าเขาให้อะไรมาครับเขาให้ Q มา Q เท่ากับ 20 กิโลวามานะครับ แล้วก็ให้อะไรมาครับ ให้ Z มานะครับ เท่ากับ 250 แล้วก็มุมลบ 75 โอห์มนะครับนะทีนี้เราต้องเข้าใจอันดับแรกคือไอ้โจทย์ที่ให้มาอะไรที่เราต้องรู้บ้าง เช่น ตัวเนี้ยมันก็คืออย่างที่เราบอกก็คือตัวเนี้ยมันคือมุม theta v ลบ theta i อันเดียวกันเนาะถ้าใครจำได้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะไปบ่งบอกถึงตัว power factor เนาะที่เท่ากับ cos ของ theta v ลบ theta i นะตัวนี้มันก็คืออะไรครับ power factor angle นะหรือถ้าเราเรียกจริงๆคือตัวนี้คือเป็น power factor angle นะครับ เราสามารถหาได้หลาย ๆ แบบนะ แบบหนึ่งในแบบที่basic ที่สุดก็คือหาจากมุมของ Z นั่นเองนะครับ มุม power factor กับมุมของ impedance เป็นมุมเดียวกันนะครับดังนั้นข้อ A ก็ถามว่า power factor เท่าไหร่นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าก็คือ power factor คือ cos ของมุมตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือใส่ลบเข้าไปนะครับ อย่างที่บอกคือ power factor นอกจากเป็นค่าแล้วเราต้องบอกอะไรด้วยครับ เราต้องบอกให้ได้ว่ามันเป็น lagging หรือ leading ด้วยเนาะซึ่งเราเห็นแล้วว่าตัวนี้มันเป็นอะไรครับ มันเป็น negative เนาะ มันเป็น negative แน่นอนว่ามันเป็นอะไรครับ มันเป็นโหลดเป็นอะไรครับ เป็น capacitive หรือว่ามันเป็น leading นั่นเองนะครับ ซึ่งเรา take cos ตัวนี้เข้าไปก็จะได้เท่ากับ 0.259 เนาะค่ามันนะครับ แล้วก็เราต้องบอกให้ได้ด้วยว่ามันเป็น leading หรือ lagging เนาะ หรือจริงๆ ตัวนี้มันก็คือ capacitive load นะมองว่าเป็นจริงๆ ถ้าเราดูตัวเนี้ย ถ้าเราเขียนเป็น complex plane เนาะ ที่เป็น z เนาะ z plane เป็น z ก็ได้ อันนี้ก็คือ r ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นมองว่าเป็น z plane เนาะ อันนี้เป็น r นี่ก็คือเป็น l jxl เนาะ นี่ก็เป็นลบ jxc ก็อยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองตัวเนี้ยให้มันเป็นpower plane นะ power plane ตัวนี้ก็คือ ถ้าเรามองว่ามันเป็น power plane นะ ระนาบของ power ตัวนี้ก็คือเป็น P เป็น real part power ตัวนี้ก็คือเป็นอะไรครับ reactive power ที่เป็น Q Q ที่เป็นลบเนาะ อันนี้ก็คือ Q ที่เป็นบวกเนาะ แสดงว่าแน่ๆ Q ตัวนี้ที่ลงมาตัวนี้คือลบ20 กิโลวาร์ นะครับ แน่นอนว่ามีแนวโน้มที่จะ S ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนะครับ มุมก็คือมุมที่บอกก็คือเห็นไหมครับเวลาวาดรูปสามเหลี่ยมเนาะ ตัวนี้ก็คือ P ตัวนี้คือ Q ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือมุมตัวนี้นั่นเอง power ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ดูต่อนะ ข้อ B ข้อ A เราได้แล้ว ข้อ B เขาบอกว่าให้หา apparent power ที่ deliver ที่ส่งไปยังโหลดเนาะ B แล้วก็คือหา S นั่นเองหา S นั่นเองนะครับ ตัว complex power นะครับ จริงๆ ถ้าจริงๆเราใช้ก็คือมันเท่ากับอะไรครับ IRMS เนาะ VRMS เนาะจริงๆ ตัวนี้ก็คือ apparent power ที่ basic สุดของตัวสมการที่เราจะรู้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ <coughs> ตัว Q นะครับ ตัว Q ก็คือมันเป็น reactive power เนาะจริงๆก่อนที่ผมพูดให้ฟังก็ได้นะครับ มันจะมี 3 ตัวเนาะ PQS นะครับนะตอนนั้น P ก็จะเท่ากับ IRMS นะครับVRMS เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น cos ก็คือ power factor นั่นเองเนาะนะครับนะแล้วก็ Q นะก็คือ IRMS นะครับ VRMS นะครับ sin นะครับอันนี้เป็น sin อย่าลืมนะว่าพวกนี้มันเป็นค่า real number ไม่ใช่เป็น phasor หรือ complex number เพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นแค่ขนาดนะครับ มันเป็นแค่ขนาดนะครับเราจะเอาขนาดเฉพาะของ I หรือของ V มาแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เรารู้ตัวนี้คือเรารู้ Q นะข้อ 2 เรารู้ Q เราต้องการหา S เราก็ดูว่า S กับ Q สัมพันธ์กันยังไงครับนะ S กับ Q สัมพันธ์กันยังไง เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการหา S ใช่ไหมครับ เรารู้ Q นะครับ เราเอาไงครับ สังเกตว่าตัวนี้มันก็คือ Q ใช่ไหมตัวนี้คือ S ใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้าเราเขียนจากตัวนี้นะครับ Q ก็เท่ากับ S คูณกับ sin ของ theta V ลบ theta I นะครับ ซึ่งตรงนี้แน่ๆ มันก็คือเท่ากับลบเท่าไหร่ครับ ลบ 75 องศานะครับ จริงๆ เราจะใส่ลบใส่บวกก็ได้ในมุมตัวนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆ ค่ามันจะลดลงมาข้างล่าง S เนาะ เพราะ S มันเป็นอะไรครับ ปริมาณผลของตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราใส่เป็น absolute ก็ได้ครับ เพื่อให้ใส่ค่ามันจะออกมาเป็นบวกนะครับ เพราะนั้นเราก็จะได้ S เท่ากับ Q หารด้วยอะไรครับ sin ของมุมลบ 75 นะ นะครับ ก็จะได้ Q ก็คือเท่ากับ 220 กิโลวาร์นะครับ หารด้วยไซน์ลบ 75 นะครับ ซึ่งอันนี้คือไซน์ลบ 75 นะครับ ผมใส่ absolute เข้าไปนะ เพื่อให้จริงๆ ค่ามันเป็นบวกนะครับ ค่ามันเป็นจากจุดตัวนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 20.71 หน่วยเป็น VA เนาะหน่วยเป็น VA นะครับ ก็ได้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะข้อ B นะข้อ C เขาถามว่า VRMS เท่ากับเท่าไหร่ VRMS เท่ากับเท่าไหร่นะครับนะเราก็ย้อนกลับไปตัวนี้เหมือนเดิมเนาะนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็ย้อนตัว S เห็นไหมครับ เราตัวนี้เรารู้ S แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น S จะเท่ากับ IRMS VRMS ซึ่งเป็นขนาดอยู่แล้วเนาะมันเป็นขนาดนะครับ ตอนนี้เรารู้ตัวนี้ เราต้องการหาตัวนี้ แต่ตรงนี้เราไม่รู้นะทำยังไง เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ ถ้าเรามองที่ตัว Z นะครับ ตัว Z นะ Z จริงๆ เวลาเราเขียนเนี่ย Z เนี่ยนะครับ เป็นนี้ถ้าเราผมเขียนเป็น complex number ผมเขียนอย่างนี้ก็ได้ผมเขียนตัวนี้เพราะว่าผมเขียนตัวทึบไม่ได้เนาะนะครับ มันเท่ากับ 250 มุมลบ 75 นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเป็นแค่ขนาดนะครับ ตัวนี้มันเป็นมุม เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเราหาเฉพาะขนาดของมัน เอาขนาดของมันเนาะ ขนาดของมันเนี่ยก็คือ 250 นะครับ ก็คือ VRMS หารด้วย IRMS นะครับ คือจริงๆ ตัวเนี้ยมีหลายคนสับสนเนาะ จริงๆ ไม่ควรสับสนนะครับ ก็คือตัว Z ตัวเนี้ยนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยนะครับ Z ที่เป็น phasor ก็คือตัวเนี้ยต้องเป็น phasor นะครับ หารด้วย phasor เนาะผมเขียนอย่างนี้ก็ได้ อันนี้มันคือ RMS อันนี้คือมันเป็นแค่ magnitude นะครับ magnitude ขนาดของมันนะครับ คือเฟสก็เรื่องของเฟสนะครับ มันก็จะบวกลบกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าโอเคเราเอาเฉพาะขนาดออกมา เพราะฉะนั้นจากตัวนี้เราจะได้ไว้เลยว่า IRMS เนี่ยก็เท่ากับ VRMS หารด้วย 250 นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้เข้ามาแทนในตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> S ก็จะเท่ากับอะไรครับ VRMS หารด้วย 250 หารด้วย Z ขนาดของ Z นั่นเอง คูณกับ VRMS จริงๆ เราดูตรงนี้มันเป็นเหมือน V กำลังสองหารด้วยขนาดของมันเนาะนะครับ เหมือนคล้ายๆกับตัว DC เนาะV กำลังสองหารด้วย R แต่ว่าตัวนี้มันเป็นขนาดนะครับ ไม่ใช่ R นะครับ เป็นขนาดของมันนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้เป็น VRMS ยกกำลังสองก็เท่ากับ 250 คูณกับ S นะครับนะซึ่งมันเท่ากับ 250 คูณกับ 2.71 คูณ 10 ยกกำลัง 3 นะครับ หรือ VRMS ก็เท่ากับ square root ของ 250 คูณ 20.71 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 3 นะครับ เราก็หาค่ามาเราก็จะได้ค่าเป็นเท่ากับ 2,275.4 นะครับ หรือเท่ากับ 2.275 หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยก็คือเป็นโวลต์เนาะ แล้วก็ RMS เข้าไป กิโลเนาะครับ กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่เขาออกมา โอเคครับ ขอบคุณครับ